มาดูกันนะคะการใส่ Big Eye ครั้งแรกนะคะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะเราต้องเตรียมตลับใหม่กันก่อนนะคะอันดับแรกก็ต้องล้างตลับให้สะอาดนะคะด้วยสบู่หรือว่าน้ำยาล้างนะคะแล้วก็ผึ่งให้แห้งหรือว่าง่ายๆอย่างแบงค์ก็ใช้น้ำยานะคะที่แช่คอนแทคเลนส์นะคะล้างไปเลยโอเค นี่ค่ะยิกๆเลยนะคะล้าง จากนั้นนะคะเราก็จะมาแกะ Big Eye นะคะหรือว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยออกกระปุกกันหรือว่าขวดของมันขวดดีกว่าเนาะง่ายๆนะคะสังเกตนะคะจะมีสัญลักษณ์นะคะที่ให้แกะตรงตำแหน่งนั้นนะคะมีชี้ให้ดูอยู่มันอาจจะไม่ค่อยชัดเนาะเพราะแสงมันสะท้อนนะคะก็ใช้เล็บนะคะงัดขึ้นมานะคะก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะคะ ระวังด้วยนะคะระวังบาดนะคะแบงค์เคยโดนบาดครั้งหนึ่งคือมันคมมากจริงๆจากจะสวยกันก็เดี๋ยวอาจจะมีเลือดไหลเนาะ โอเคเปิดก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคะเหมือนขวดวัคซีนเนาะ หลังจากนั้นนะคะก็นำตัวเลนส์นะคะออกจาก ขวดมันเลยค่ะโดยที่เราทิ้งน้ำยาของมันไปเลยไม่ต้องเอาน้ำยาของมันนะคะเพราะว่าเราจะใช้น้ำยาใหม่แล้วก็ตลับใหม่เนาะจากนั้นนะคะก็ นำเลนส์นะคะมาใส่ตลับใหม่พร้อมอย่าลืมนะคะใส่น้ำยาลงไปด้วย แบงค์ใช้เลือกน้ำยานี้นะคะยี่ห้อนี้ สำหรับใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะเพราะว่าของแบงค์ก็ใช้ยี่ห้อนี้ โอเคก็พอใส่เสร็จนะคะแล้วก็แนะนำปิดฝาให้สนิทนะคะแต่ว่าตัวฝาอันนี้มันก็อาจจะปิดไม่สนิทเท่ากับฝาที่มันแถมมากับน้ำยายี่ห้อนี้นะคะมันจะปิดสนิทมากกว่าเนาะ โอเค วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปบรรยายอีกรอบนึง
โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาหน้าสดกันเลยนะคะมา วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาสอนใส่ Big Eye นะคะ ในฉบับของแบงก์เองนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ เพราะว่า เชื้อโรคจะได้ไม่ไปเข้าดวงตาของเรานะคะ แล้วก็ทำอันตรายต่อดวงตาของเรานะคะ แล้วก็ หลังจากที่เราล้างมือให้สะอาดเสร็จแล้วเราก็ล้างมือด้วยน้ำยาอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้มือมันชุ่มชื้นนะคะ นี่เลย แบบนี้เลย โอเค วันนี้นะคะแบงค์เลือก Big Eye นะคะของ Sweetie Pat นะคะย่อ Sweetie Pat โอเค Sweetie Pat นะคะ ตัวนี้เป็น รุ่น พิชชี่นะคะ Peachy Blue นะคะ ตามฝานี้เลย ก็มีรอยแกะอะไรอย่างนี้แล้วเนาะ มา หลังจากที่เราล้างมือสะอาดแล้วเราก็สามารถจับเลนได้เลยนะคะ สีเลนก็จะเป็นสีฟ้านะคะ เพราะว่าเป็นบลูนะคะ สีฟ้าแบบนี้ โอเค เห็นหรือเปล่า วิธีใส่ก็ง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกใช้นิ้วนะคะ นิ้วกลางหรือนิ้วนางนะคะ แต่ว่าแบงค์ถนัดนิ้วนาง ดึงตาของเราแหกขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกลางอีกมือข้างขวานะคะ ดึงลงมา นี่นะคะ แปะลงไป เห็นไหมเสร็จแล้วนะคะง่ายๆนะคะ อันนี้จะแบบเป็นแบบ Big Eye ตาฝรั่งนะคะสีฟ้ามาเลยก็ง่ายๆนะคะสำหรับการใส่ Big Eye นะคะไม่ใช่เรื่องยากเลยแนะนำให้ล้างมือสะอาดด้วยนะคะหรือว่าเราจะใส่ทั้งสองข้างดีกว่า <laughs> ใส่ข้างเดียวดูตลกไปเนาะ ใส่อีกข้างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ดูไม่ทัน เรียบร้อยแล้วนะคะก็วิธีง่ายๆนะคะสำหรับการใส่ Big Eye นะคะก็ปัดน้ำตาหน่อยเนาะ อันดับแรกนะคะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะแล้วก็ตัดเล็บให้สะอาดนะคะแล้วก็ล้างด้วยน้ำยาเนาะ ก่อน ใส่ Big Eye นะคะก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งแต่งหน้านะคะคือแบบอาบน้ำเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งทาครีมอะไรล้างมือให้สะอาดแล้วก็ใส่ Big Eye เลยนะคะจะทำให้ฝุ่นและละอองของเครื่องสำอางนะคะไม่เข้าไปในดวงตาของคุณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกน้องๆนะคะว่า คือเราต้องดูแลสุขภาพของตาหน่อยเนาะแล้วก็ Big Eye เนี่ยแนะนำให้เปลี่ยนเดือนละครั้งหรือว่าอาทิตย์ครั้งหรือว่า2อาทิตย์ครั้งก็ดีนะคะเพราะว่ามันจะ Big Eye ของเราเนี่ยจะได้ไม่สะสมนะคะเชื้อโรคเยอะแล้วก็ คืออย่าลืมไปนะคะว่าเรามีดวงตาอยู่ดวงเดียวนะคะถ้าตาบอดไปนี่มันไม่สวยเลยนะมันจะกลายเป็นแบบเฮ้ยกระเทยตาบอดหรือผู้หญิงตาบอดเนี้ยนะคะแล้วก็ทำงานไม่ได้อีกเนาะ สำหรับคนนะคะก็มีคอมเมนต์มาเหมือนกันที่แบงค์เคยทำไปแล้วบอกว่าทำไมใส่แล้วแสบหรือว่าใส่แล้วเคืองแนะนำนะคะเราถอดออกมาล้างก่อนนะคะล้างบนฝ่ามือนะคะเอาเลนมาแล้วก็เอาน้ำยานะคะค่อยๆถูเบาๆนะคะคือที่คุณใส่แล้วแสบหรือว่าใส่แล้วเคืองเนี่ยมันเกิดจากการฝุ่นนะคะฝุ่นละอองเนี่ยมันล้างไม่สะอาดแล้วเกาะอยู่บนผิวเลนคอนแทคเลนส์นะคะหรือว่า Big Eye ของเราเนี่ยมันทำให้ไปขูดกับผิวตาของเราเนี่ยซึ่งเป็นอันตรายมากๆนะคะสำหรับใครที่ใส่แล้วแสบใส่แล้วแดงเนี่ยแนะนำให้ถอดทันทีเลยนะคะแล้วก็ถ้ายังไม่หายหรือว่าอะไรก็ล้างเลนแน่ใจว่าสะอาดแล้วก็ไม่ต้องใส่ดีกว่าเนาะแล้วก็แนะนำนะคะสำหรับการใส่ Big Eye ก็ไม่แนะนำให้ใส่ค้างคืนก็คือห้ามใส่นอนเลยเด็ดขาดนะคะเพราะจะทำให้ดวงตาของเราขาดออกซิเจนแล้วก็ใส่สำหรับไปเที่ยวถ่ายรูปก็พอไม่ต้องใส่เป็นประจำวันทุกวันนะคะเพราะว่าดวงตาของเราเนี่ยก็ต้องการออกซิเจนเหมือนกันนะคะถ้าขาดออกซิเจนไปแล้วก็จะทำให้ เกิดผลเสียต่อดวงตาเราได้นะคะแนะนำว่าถ้าอยากได้ความรู้เพิ่มเติมก็ไปอ่านใน Google ได้นะคะอันนี้เป็นความรู้ที่แบงค์อ่านมาอีกนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปแบงค์จนจบบ๊ายบาย วันนี้มาหน้าสดมิสบอก ไม่อยากสตาร์ทที่หมดอะ
Bathroom stores full of powder nose, high heel shoes with the